สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลปออีกแล้วนะคะ จากเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ วันนี้นะคะน้องปอก็จะพารถ เข้าใหม่ๆนะคะ รถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะคะ วันนี้รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กับ Chevrolet Colorado นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสวยมากๆนะคะ เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะด้านหน้านะคะกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะดีไซน์ด้านหน้านะคะ เป็นโฉมใหม่เลยโฉมปัจจุบันเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ในส่วนของดีไซน์ไฟอะไรของเขาก็จะมีมานะคะ ไฟตัดมงตัดหมอกมาให้นะคะ สวยมากนะคะ และด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะ ล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นสีดำเลยนะคะ สีดำจากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของนะคะ บันไดขึ้นลงนะคะ ใช้ในการขึ้นลงรถนะคะ สะดวกนะคะ และด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของบาร์หลังมาให้นะคะ ใครที่นะคะ ใช้ขนของนะคะ บรรจุของนี่รับรองว่านะคะ ใช้ได้จุใจแน่นอนนะคะ ในส่วนของโฉมด้านหลังของเขาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งโลโก้นะคะ จะตกแต่งโครเมียมและด้านในเป็นสีดำอีกด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวรถของเขาก็จะมาในโซนสีดำนะคะ เป็นสีที่ ถึกนะคะ เป็นสีที่ดุดันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในของ Chevrolet คันนี้นะคะ จะเป็นโฉมใหม่นะคะ ลองไปดูด้านในกันว่าจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ นี่นะคะ ด้านในของเขาเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าเบาะของเขาใหม่มากๆนะคะ เป็นเบาะผ้ามีลายนะคะ มีลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ คอนโซลก็จะเป็นรูปแบบใหม่อีกด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ จอของเขานะคะจะมาในจอทัชสกรีนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นจอทัชสกรีนใหญ่ๆแบบนี้เลยมีปุ่มควบคุมระบบด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเมนูนะคะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ด้านล่างของเขาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแอร์นะคะ ปุ่มปรับระดับแอร์เนาะ จะเป็นมือหมุนแบบนี้นะคะ เกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็น เกียร์หกสปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้นะคะ ระบบพวงมาลัยดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆนะคะ กระจังหน้าเอ้ยคอนโซลด้านหน้าของเขาแบบว่าสวยมากๆ คันนี้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเองนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ นี่นะคะ ไมล์น้อยมากๆ เป็นรถที่ลูกค้าเพิ่งนำเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะสวยมากๆนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะจ๊ะด้านข้างของเขานะคะ นี่นะคะมีในส่วนของเชฟนะคะ โรเลตอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ภายในของเขาแบบว่าออกแบบมากว้างมากๆนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปแจ้งราคากันด้านนอกกันจ้าสำหรับนะคะรถเชฟโรเลตรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีจุดด้อยอยู่หนึ่งอย่างนะคะ จุดด้อยของเขานะคะ ก็จะเป็นแค่รถแบรนด์รองนะคะ เป็นรถแบรนด์รอง แต่ว่าราคาของเขาถูกมากนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้นะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ สามารถนะคะ โทรเข้ามาสอบถามน้องปอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เบอร์น้องปอเองจ้า วันนี้นะคะ น้องปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้านะคะสำหรับ รีวิวของรถน้องปอนะคะ จะพามาชมคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้น้องปอก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ